สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์ วิถีชีวิตบ้านๆหาอยู่หากินในต่างแดนเด้อจ้ะ วันนี้ชวนมากินไอ้ส้มตำนี่จ้ะ ของกินหลายอย่างเด้อเก่งมากค่ะมากินละกันเด้อนี่จ้ะ นี่อันนี้คือส้มตำมะละกอ อันนี้คือพริกหยวก มีคนมาแอบถ่ายรูป แล้วก็อันนี้ก็มะละฝรั่งมะละเรียกมะละอะไรมะละใหญ่เนาะนี่ก็แครอทจ้ะแล้วก็นี่คือผักชีฝอยบ้านเราเรียกอะไรชีลาวนี่นะจ้ะมากินละกันพี่น้องมามามาจ้ะที่ขาดไม่ได้อีกอย่างนึงคือว่านี่ปลาแซลมอนลมควนจ้าย่าชอบกินของสุกลมควนแล้วก็เส้นขนมจีนนี่มาเด้อมาเด้อพี่น้องวันนี้ย่าดาวไปข้างนอกมาเหนื่อยหลายหนาวดาไปทำธุระมาไปซื้อผักอาหารไทยมาก็เลยไม่ได้ให้รีวิวให้ดูดอกก็เลยมาตำส้มตำแล้วถึงได้หาหมูกินก็ไม่มีหมูกินมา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 กินกับย่าดาวจ้ะนี่จ้ะอันดับแรกก็ใส่นี่ไปเลยเนาะจะกินหมดไหมนี่คนเดียวนี่ที่ใส่ไปเลยโอ้ยตักกินดีกว่าไหมกินเนี่ยใส่เนี่ยเนาะพี่น้องมาจ้ะนี่มาดูใกล้ๆกันก็ได้เนาะไม่ต้องใกล้หรอกจ้ะพี่น้องมากินประมาณนี้เลยจ้ะมานี่หมดแล้วค่อยใส่ใหม่จ้ะนี่แล้วก็เส้นขนมจีนนี่มาเด้อยั่วๆกินละกันมากินละกันเร็วอร่อยแซ่บเวอร์ก็ยาดาวเด้อมาอันดับแรกก็กินไอ้นี่ก่อนแล้วเนาะกินปลาแซลมอนก่อนเนาะจ้ะนี่ปลาแซลมอนปลาแซลมอนลมควนยากินปลาลมควนโอ้ยมือเลอะกินละกันมันบังน้ำลายไหลเอาแซ่บเวอร์มาเหนื่อยๆผมหิวหาหมูกินนะพี่น้องเนาะมะเขือเปราะอันเราแซลมอนยังเหลือหลายอยู่กินคนเดียวเหนียวให้หมดแล้วนะพี่น้องเนาะอร่อยโอ้มีแรงเลยพี่น้องมีแรงเลยจ้ะมาเหนื่อยๆ มะระหยวกจ้ะ อร่อย แครอท ลูกแครอท อร่อยครับ เวอร์มาก อร่อย พริกหยวกจ้ะ เยี่ยม อร่อย เผ็ด โอ้ เผ็ด เผ็ดพี่น้อง เผ็ดจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ อย่างเผ็ด โอ้ เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย จ้ะ ตำ มา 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 มาจ้ะ สุดยอด หายหนาว ชี พี่น้องเอ้ย เปลือกมะนาว ไม่มีเพื่อนกินก็มาหาพี่น้องกันเนาะ ชวนพี่น้องกิน หน้าตาก็ไม่นั่นเด้อจ้ะพี่น้อง แม่แต่งไม่ได้หรอก มาเหนื่อยๆ น้ำส้มตำ พี่น้องเอ้ย หกเลย เปลือกมะเขือเปลือกมะนาว ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว พริกนี่ยังเผ็ด ซื้อมาวันนี้ ก็พริกแห้งย่าดาวเอามาแล้วใช้ภูมิดาในเมืองไทยเอง2 ปีละ นี่จ้ะ มามามา เอาเลยละกันเด้อลูก ลูกแครอทกับเผ็ด อย่างเผ็ดเลย พริกเกาเม็ดเอง พริกสด3 เม็ด พริกนั่น6 เม็ด พริกแห้ง โทษโดยจะพูดอะไรก็ไม่ถูกจากแต่ก็อยากพูด มามามาพี่น้อง ปลาแซลมอนเนี่ยคุณปู่ ซอยให้ มา ชอบกินเนี่ย อันนี้คุณปู่บอก บำรุงหัวใจละลายริ่มเลือดอะไรน่ะเนี่ยเขาเลือดหัวใจอะไรน่ะ ยายก็ไม่มันยายไม่ถูกเนาะ เผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย พี่น้องมากินได้ไม่แรงมีหมูกิน ควนพริก มันเจ้าบอกให้ใจควนพริกได้ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ควนพริกตำต้มตำอ่ะ ผักชีเนาะ เรียกแก้ นั่นได้พร้อม ดูใน YouTube น่ะ มันเขาบอกแล้ว แก้กรดไหลย้อน ถ้ายาดาวจำไม่ผิดนะ ลองกินอีกจักหน่อยกันจ้ะ โอ้ ต้มเองแล้วจะเป็น น้ำปลายาดาว ต้มเองเอาน้ำปลามาจากเมืองไทยแล้วก็มาต้มเองจ้ะ สูตรก็ทำตาม YouTube แหละเอาไว้กินมันถูกปากจากของแล้วมันก็ไม่มีสารกันบูด ต้มที่ว่าไปใต้แสงจันทร์นั่นแหละทำคลิปให้ดู ต้มไว้กิน กินได้ที่ 2-3 เดือนแล้วไปใส่ตู้เย็นไว้ข้างล่าง พี่น้องเลย ปลาแซลมอน มาจ้ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง เผ็ดค่ะ โอ้เผ็ดคัก หมดหลายเลยน่ะ พี่น้อง หมดหลายเหมือนกันนะจ๊ะ อีกจักหน่อยกันพี่น้องเบาหวานมันเดี๋ยวเบาหวานขึ้นไม่มากแล้วเนาะ กินอิ่มแทนเขาได้เก๋เนาะผมปั้นนมขนมจีนนี่น่ะ พี่น้องเอ้ย โทษหลายๆเด้อถ้าใครไม่ชอบจ้ะ ต้องสองมือสองไม้เลย ต้องซีดซัด เผ็ดเนาะมันว่า หยวก แซลมอนอีกจักชิ้นก่อนพี่น้อง ก่อนสิละนะจ๊ะ พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่ตุย คือน้ำส้มตำเนาะ โอเคแล้วพี่น้อง กินหมดหลายแล้ว เดี๋ยวยายจะกินให้เนี่ยส้มตำไอ้ขนมจีนอันนี้ให้หมดกะจี้ละ ก็มากไม่ได้เด้อน้ำตาลขึ้น คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า